นมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
ในพ่อนคนมีโชค ยัง
เอ้า
โอ้คือกระเป๋าหนักแท้โอ้ยคือแขนตันแต่มือนี่
<laughs> เหรียญเต็มกระเป๋าอยู่ครับผมอาจารย์
แขนอันตันอยู่เว้ย
ตอนนี้ แค่กระปุกออกมาบาง ไอ้ก้อนไว้หนึ่งมาก เอาไปลงทุน ได้แค่หอดคั่งวันนี้ครับอาจารย์ว่าเสียรถไปเขาไฟแนนซ์ก็โอ้ย คิดยากว่าที่ใส่หนีเขา
เอาเอาเขาไฟแนนซ์มาใส่นี่พระอาจารย์ตัวไปใส่นี่เขาเอง ยัง รถเขาไฟแนนซ์แล้วก็เงินออกมาแล้วมาใส่นี่มาใส่นี่พระอาจารย์ แล้วไปใส่ไฟแนนซ์
เอาคือเปลี่ยนจังซั่นครับ
ให้เขามาเอารถไปรถตัวนี้
เอาเอารถพระอาจารย์ไปนะ
วะ
<laughs>
เอาไปเฮ็ดหยัง เป็นไงไปนั่งคิดนอนคิดแล้ว
บัดนี้
ได้หลายไปได้ล่ะ
โอ้ยก็ได้พ่อ ปนขุนพ่อแกงนี่แหละครับอาจารย์พ่อได้ใส่ได้สอยได้ ใส่เฮ็ดบุญเฮ็ดทานแหน่หั่นล่ะครับ
เฮ็ดได้ท่านบุญท่าน
ก็ ค่อยๆเบิ่งไปก่อนครับอาจารย์ครับ
ปากก็คือจะ
เมื่อยเมื่อยเลยครับอาจารย์ครับ
ปากก็คือจะเฮ็ดบุญเฮ็ดทานก่อนเนาะ ตอนถามว่าเฮ็ดไปเฮ็ดไปแล้วท่านก็ค่อยๆเฮ็ดไปเนี่ยติ
<laughs> โอ้เมื่อยครับผมอาจารย์
อืมง่ายเฮ็ดหยัง
หลายสิ่งหลายอย่าง เทิงบ่สำบายนำครับแต่เมื่อวานแล้ว
เนาะมัน
เมื่อคืนนี้ก็จักจั่งใดผมถึงแม่นละเมอบ่พระอาจารย์โทรไปตอน ตีสามตีสี่ตีห้า ตอนแรกนึกว่ามันละเมอพอตื่นเช้ามามาเบิ่งเอ้ามีโชว์อยู่อีหลี คือแม่นพระอาจารย์ละเมอซั่นนี่ผมว่า
อืม
<laughs> เกิดอิหยังขึ้นครับอาจารย์
โอ้ยโทษปลุกไว้ซั่นล่ะ
โอ้ย เมื่อคืนนี้ เอฟ ซี โทรมาตอนเที่ยงคืนตอนตีหนึ่งตอนตีสอง
คือกัน ในนอนช่วงไหนเนาะ เลยผ่อนปิดเครื่องลง
ครับ
เมื่อยทั้งเมื่อยอ่ะนะทั้งปรับว่ามันก็ไปเดินทางไกลพร้อมเนาะ
ครับ
เดินทางไกลบ่ใจไปสว่างอ่ะนะก็ขึ้นมา
อืม
นอนตะเว้นนั่นน่ะ
ครับ
คันบ่ปิดก็นอนบ่หลับนอนบ่ได้
ครับผม
นะ ก็เลย ปิดก็ได้นอน
ครับ
นอนไปนอนมาก็เลย
พอนอนพอนอนตื่นแล้วก็เลยโทรไปกวนว่ามันโชคจักหน่อย
ตื่นตีสี่น่ะเมื่อคืนมื้อเช้า
ตีสี่จังไดครับพระอาจารย์ <laughs> แล้วตอนที่ตีสามก็หันละเมอบอกครับ
แม่นอยู่บ่
<laughs> แม่นนั่นล่ะ ผมจนงึด
ดีนะโทรโทรไปปู่มาหา
เอา
สนอก
ปู่มาหา
อืม
ก็เลยเสียเอิ้นคนมีโชคของมาแต่ดึก
อืมน่าว่ากับเพิ่น
บู๊ย พระอาจารย์ครับ งวดวันหนึ่งนี่สัญจรแตกบนแตกล่างสามโตอยู่ในกรอบหมดนะครับสุดท้ายแล้วโตที่ปู่บอกว่าเลขอยู่น้ำมันนั่น ก็คือโตที่พระอาจารย์บอกให้ผมขาออกนี่แหละครับ เพราะว่าพระอาจารย์จับศูนย์เก้าสาม บานี้ คนมีโชคจับเจ็ดศูนย์สามปู่ก็เลยบอกว่าอยู่น้ำมันคนมีโชคจับถึกแล้วศูนย์สามนี่นี่คือความหมายของปู่บอกมันไปจุดธูป
อืม อืม อืม
ก่อนเที่ยง
อืม
นะครับ ผมเพิ่งจะมาแปลออกสาเหตุที่ปู่บอกไปจุดธูปครับเพราะว่าเจ็ดศูนย์สามเนี่ยครับ
อืม
มันถูกแค่สองโตมันไม่ได้ถูกสามโต
อืม
บานนี้พ่อปู่ไปจุดธูปปุ๊บเอ้ยพ่อปู่บอกไปจุดธูปผมไปจุดได้ หกห้าหนึ่ง
อืม
พระอาจารย์ก็เลยว่าอ่ะผมถามบอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์เลขบ่ไปทางเดียวกันดิมีโตที่เป็นเลขปูแค่ตัวเดียวคือเลขหก
อืม
ซึ่งอยู่หลักร้อย
อืม
แล้วปู่ บอกให้ไปจุดธูปแล้วปู่ยังมาย้ำอีกว่าเลขอยู่น้ำคนมีโชค เพิ่นสิเอาหกเนี่ยครับเนี่ยเป็นเลขปูที่อยู่ในเลขธูปเนี่ยให้เอามาใส่แทนเจ็ดเนี่ยเพราะว่ามันอยู่หลักร้อยหรอไหมครับพระอาจารย์
อืม
ผมหัวตะแปะออกหลังเลขออก
อืม อืมกัดออกแล้วเปียปั๊บติปั๊บติ
คันออกแล้วแปลง่ายตัวครับพระอาจารย์ <laughs> อีหลีเพราะว่าพระอาจารย์อย่าลืมว่าปู่ย้ำว่าอยู่ในนี้ทั้งหมดอยู่ในกรอบทั้งหมด
อืม แม่น เฮ็ดได้ก็ถือ อืม
แล้วก็ย้ำอีกว่าเลขอยู่น้ำมัน
อืม
ให้มันไปจุดธูปพอจุดออกมาปุ๊บหากับหนึ่งนี่บ่มีอยู่ในกรอบ
เออ
ครับสรุปแล้วมีตัวเดียวที่อยู่ในกรอบคือเลขหก
อืม
ถ้าเอาหกมาใส่กับเจ็ดศูนย์สาม นะครับหกมันอยู่หลักร้อยเอาหกมาแทนเจ็ดมันก็จะเป็นสามตัวแตก
อืมโอ้ยฝีมือแต่ว่า
ผมกับมานั่งเออไปหัวก็ไปคิดออกเมื่อวานนี่หลังเลขออกครับ
อืม
จังว่าโอ้ยสันดอก
มันเป็นจังได๋โอ้ยคือโอ้ยแท้
พูดถึงเจ็ดศูนย์สามเนี่ยครับถ้าบอกฉีดออกเนาะ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นจับลอตเตอรี่เจ็ดศูนย์สามปุ๊บเพิ่นสิได้สามตัวท้าย
โอ
หมุนส้องครั้งเจ็ดศูนย์สาม
แต่เยอะ มันก็สิโพดโพดเนาะ เทิงท้ายเทิงบนเทิงล่างเลย
ทั้งสามตัวทั้งสามตัวล่างทั้งสามตัวบนทั้งสองตัวล่าง
อืม
นะบัดนี้เมื่อคืนนี้ปู่มาว่าจังไดครับมาดึกๆตองวด
โอ้มาส่งสี่ศูนย์ตัว ตามหาเลย
ศูนย์
อืมตามหาบักงูแล้ว
เน่
มาก็มามาบ่อยู่โดนดอกมามา บัดสิไปบัดมันมามาปั๊บมามาคือจังสิศูนย์นี่นะบุญก็เลยเบรกเบรกไว้นะว่า
ครับ
ว่าคนจังไดเนาะมันดวงบ่มีก็บ่ก็ซื้อบ่ถือหรอกว่าซั่นดอก
ครับ
มันสิให้ถือบ่ได้ก็บ่ซื้อที่ห้างคนว่าซั่นดอก
ครับ
นั่นน่ะ ก็เลยมาเพิ่นก็เลยเพิ่นเอาของมาให้
เอาของมาให้
อืม ว่าฝากไปให้มัน ให้มันกินเนี่ยฝากไปมันกินเนี่ยว่าซั่น
ฝากไปให้มันกิน
อืม
ฝากมาให้ผม
อืมบัก
ให้มันกิน
อืมบักโง่น่ะ
มักโอ้โหพระอาจารย์อันนี้ปู่ว่าหรือพระอาจารย์ว่าครับ
เอาปูว่าแต่จะบ่เฮ็ดหยังเนาะ นั่นน่ะบักโง่น่ะว่าซั่นที่จริงมันน่าจะได้ทั้งบนทั้งล่างว่าซั่น
<laughs>
นั่นน่ะ มันเพิ่นก็เลยเอามาให้
ครับ
เพิ่นเอาถุงมาให้สองถุง
ครับ
บ่ได้เปิดเบิ่งดอกเอาให้มันกินมันได้ว่าซั่น เพิ่นว่าซั่น ให้มันกินให้มันได้
ให้มันกินให้มันได้
ก็เลยมาก็เลยมาเปิดเบิ่งบัดนี้
ครับ
ถุงหนึ่ง กุ้งเน่า
กุ้งเน่า
อืม
ให้มันกิน
อืม
กินกุ้งเน่า
สิแม่นตัวมันเป็นในถุงเนาะ
โอ้
บัดอีกถุงหนึ่งเปิดออกอีกไข่เน่า
เนี่ย ไข่ก็เน่าอีก
อืม นั่นล่ะ ให้มันกินให้มันได้ว่าซั่นบัดนี้ก่อนมันสิไปเพิ่นก็ได้เอาตัวนี้ให้น่ะเพิ่นก็ได้ยื่นใบนี้ให้ แปลรูปบัดนี้
เดี๋ยวนะครับอาจารย์ กุ้งเน่า
อืม
ถ้ากุ้งเน่าโดยปกติคือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่กุ้งเน่านี่ แต่ไข่เน่านี่ ไข่เน่า เน่า
ไข่เน่ากับ ศูนย์เก้าศูนย์ตัวนั้นตัว
ไข่เน่าเน่าศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เท่านั้นตัว
หรือสิเป็นศูนย์หนึ่งครับ
จักบ่ฮู้จัก
เน่าถ้ากุ้งเน่านี่กุ้งกับเก้าเน่ากับหนึ่ง แต่ว่าไข่นี่ถ้าไข่เน่านี่ไข่กับศูนย์เน่านี่สิเป็นหนึ่ง เน่าเน่าหนึ่งเน่าหนึ่งหรือเน่าเก้าเนาะบาทนี้เนาะ
น่ะ บัดนี้เพิ่นก็ได้เอากระดาษยื่นกระดาษมาให้น่ะ
มาอีกแล้วตัวเลขปริศนา
อืม
นะครับ
แต่เพิ่นทันได้บอกว่ามันอยู่ในนี่บ่นะฮู้เพิ่นทันได้บอก เพิ่นอารมณ์บ่ดี
ปูเป็นหยังคืออารมณ์บ่ดีครับอาจารย์
คนโง่นี่เพิ่นว่า มันแหกมันมันแฮงถามมันก็อยากให้เฮาเว้าว่าให้จังซี่ล่ะ
<laughs> โอ้ยก็จักสิว่าจังไดเนาะขนาดปู่บอกคักขนาดนั้นว่าเลขอยู่ในกรอบอยู่ในหันหมดอ่าแล้วก็บอกว่าเลขอยู่น้ำมันให้มันไปจุดธูป ปู่เห็นคนมีโชคจับเจ็ดศูนย์สาม จับถูกแล้วสองตัวแต่ว่าตัวที่สามมันบ่แม่นปู่ก็เลยให้ไปจุดธูป
อืม
จุดออกมาได้หกห้าหนึ่งครับหกอยู่หลักร้อย นะครับแล้วก็เป็นเลขที่อยู่ในกรอบของปู่ ตัดหาหนึ่งถิ่มเอาหกไปใส่ศูนย์สามจบ
มันบ่คือหมู่มันบ่คือหมู่ติ
ครับแมนจบเลย นะครับแต่มันบ่คิดบ่ได้ปานนั้น
เอาสองตัวมันถือกับพ่อแห้งแล้วล่ะ
ครับมานี่ พระอาจารย์ครับ
ฮะ
ปู่เอาให้แล้วเว้าหยังเป็นพิเศษบ่ครับ
เอาหยังบ่ก็ยังว่าท่านได้บอกหยังยังว่า
บ่ทันบอกหยังเลยเอาเอาไปซื่อๆ
อืม ยัง ก็ยังว่าเอาเอาตะไคร้น่ะบอกให้มันกินให้มันได้น่ะ
ไข่เน่ากับกุ้งเน่า
อืม
เอาให้มันให้มันกินให้มันได้
อืม นั่นน่ะบัดนี้เพิ่นก็ตั้งกันว่าเพิ่นเพิ่นแบบว่าอารมณ์มันบ่ปานใดนะว่าง่ายๆนะกำคือคือคือเฮานี่
ครับ
บัดนี้เพิ่นก็เพิ่นสิไปเอาว่าซั่นก็ได้ยื่นอันนี้ให้น่ะ
โอ้ยฉะนั้นเพิ่นอยากให้คนมีโชคได้ซะ ตองหนึ่งก็ได้อยู่ดอกครับอาจารย์เพราะว่ามักเลข คือมักเลขที่ปู่ว่าอยู่ในนี่หมดนั่นล่ะผมก็จับไปจับมาจับมาจับไปจับหลายสิ่งหลายอย่าง
ก็ คือพระอาจารย์ว่าให้ให้สังเกตนี่แล้วก็สังเกต เพิ่นเขียนนั่นน่ะ
ครับเพิ่นที่เพิ่นเขียนให้ในกรอบ
อืมกับเพิ่นเอาไข่กับกุ้ง
ครับ
มาให้หั่นน่ะ
แล้วเพิ่นก็บอกเพิ่นย้ำนักย้ำหนาว่าอยู่ในกรอบทั้งเบิด
อืม อืม
อ่าอยู่ในหันทั้งเบิดเราก็บอกว่าเลขอยู่น้ำมัน
อืม
นะครับก็บังเอิญบังเอิญที่จังไดจังค่อยไปเก็บตัวเลขได้หกศูนย์เก้า โดดซักบักอย่างใหญ่เลยหกศูนย์เก้า เอาอันนี้บ่ทันจับเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ผมเบิ่งครับพระอาจารย์
อืม
มีสี่ นะครับ
อืม
มีแปด มีเก้ามีหนึ่งและมีศูนย์ กุ้งเน่านี่ตีอย่างเดียวเลยว่าเก้าหนึ่งนะครับไข่เน่านี่บ่แน่ใจว่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหรือศูนย์เก้า
แต่มีส่ำนั้นน่ะ
ครับ
แต่ว่าเราก็รอก่อน มีส่ำนี้ล่ะมันขึ้นเพิ่นมาส่ำนี้ล่ะ
ครับ
แต่เพิ่นเพิ่นเน้นเน้น
ว่าให้มันกินให้มันได้
มันกินมันได้โง่น่ะ
มักงูให้มันกินให้มันได้
อืม
พระอาจารย์ครับเบิ่งดู พระอาจารย์ครับผม
อืม อืม
ว่าคน ผู้ลางคนเพิ่นว่าคนมีโชคอักแอบว่าซั่น ก็บ่ได้อักแอบนะครับแอดก็บอกว่าแอดมักศูนย์เก้าก็จับก็
เชื่ออยู่ว่ามักศูนย์เก้า เขาบอกแต่ที่แรกอยู่แล้ว
ก็จับ นะครับ เบิ่งดูอันชุดห้าใบแปดร้อย นะครับก็ยังคุ้มก็ยังซื้อมาจนได้นะครับศูนย์หกศูนย์เก้าเลขปูเบิด นะครับ กั้นใจซื้อที่ครับชุดห้าใบศูนย์เก้าศูนย์เก้าชุดสองใบสองใบสามใบ ใบหนึ่งว่าจะมีศูนย์เก้าศูนย์หกจับเปิด นะครับ อันนี้คือตัวนักตัวเน้นที่ครับ มานี่ พระอาจารย์เบิ่งตัวบ่นักบ่เน้นศูนย์สามนี่คือ คนมีโชคมักอยู่แล้วตั้งแต่ตอนแรกเขาว่าจังค่อยได้จับเจ็ดศูนย์สาม
อืม
นะครับก็คือมักหั่นละแต่ว่ากับมักล่องกว่าหกศูนย์เก้าที่จริงตอนแรกเห็นปุ๊บนี่มักศูนย์สามก่อนหมู่เลย ศูนย์เก้านี่มามักที่หลัง
อืมมื้อนี้เลย
ตอนแรกมักหกเก้ากับ
มื้อนี้เลย
เมื่อนี้ป่ะครับ ชอบศูนย์งวดนี้ชอบศูนย์ครับ คือบางหนึ่งเลยครับอาจารย์เพราะว่า ผมเฮ็ดสูตรได้เลขสาม
อืม
งวดนี้เฮ็ดสูตรได้เลขศูนย์แต่ว่าหนึ่งอยู่ล่างศูนย์อยู่บน งวดนี้ครับ ผมก็สิจับสี่ศูนย์เก้า งวดวันที่นี่ครับผม ลอตเตอรี่คนมีโชคหาจับไว้ตั้งแต่ ต้นงวดแล้วเด้อครับเด้อ ไม่มีสามหกศูนย์นะครับเพราะว่าแอดเลนศูนย์สาม สามศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าศูนย์ ศูนย์หก หก ศูนย์แต่ว่าเลขสามโตสำหรับศูนย์สามนี่คือ เอาตัวเลขอยู่ในกรอบของปูไซครับ ส่วนเจ็ดศูนย์สามนี่ครับที่มันถูกรางวัล สามตัวท้ายนี่ เพราะว่า เขียนไว้ตั้งที่แรกแล้วนะครับตัวที่พระอาจารย์ให้ลบออกนี่นะครับผมเห็นผมก็จับคือจับศูนย์สามสามศูนย์ลอตเตอรี่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์เห็นอยู่ใส่กับจับมานะครับนี่คือที่คนมีโชคลงทุนไป นะครับ บ่แม่นว่าไปหูอีหยังมาที่หลังเราไปอักแอบจอบร้อยเพราะว่ากระเว้าอยู่ตลอด
อืม
เลขปูก็อย่าลืมนะปูเขียนให้หกเจ็ดสาม นะครับคือเลขสัญจรเนี่ยจะเน้นของปู่มากๆ เพราะว่าจากสถิติมันมาดี
อืม มัน บ่มีภาพบ่
บ่พลาดจักงวดเลยครับอาจารย์
คือแปลกจัง แปลกบ่
ก็ ผมว่าถ้าสัญจรนี่เพิ่นน่าจะเข้าได้ง่ายเพิ่นน่าจะเพิ่นน่าจะมองเห็น ได้ดีไหมครับบ่มีผู้บังจังไรไว้เบิ่งหกเก้าเก้าหกครับก็บ่น้อยคือกันนะครับนี่คือที่คนมีโชคลงทุนไปนะครับแต่หกเก้าเก้าหกเบิ่งแล้วน่าจะบ่ถึกจักใบ นะครับลอตเตอรี่งวดนี้ประมาณหกสิบใบครับผม หกเก้าเก้าหกก็มีแต่เลขปูทั้งนั้นครับผม
แต่ว่าเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ่เห็นเลย
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไม่จับเลยสักใบไม่ชอบนะครับ คือกระจับตามที่เจ้าของมัก
ก็เท่านั้นน่ะ
นะครับ
ก็คนมักตัวใดก็จั่งซั้นน่ะ
ถ้าบุญถ้าวาสนาทรงมันสิมักถือโตโลด
เออ
นะครับมันเป็นเรื่องของบุญอีหลีเรื่องพวกนี้เนาะครับเนาะ
แต่พี่จังว่าให้พระอาจารย์แต่พระอาจารย์ก็ที่จับออกมาเนี่ยมันก็พระอาจารย์มัก
ครับ มา
แต่ว่าที่เพิ่นเขียนให้ก็คือเพิ่นเขียนให้จังซี่นะ
ครับ พระอาจารย์กระจับตามที่พระอาจารย์มัก
เออก็นั่นน่ะ
คนมีโชคกระจับตามที่คนมีโชคมัก
เนาะก็จังซั่นเนาะพระมักแล้วก็มักจังซั่นน่ะ
ครับมักไผมักมัน
แต่ว่าที่เพิ่นเขียนให้ก็คือตัวนั่นน่ะ
ครับ
ตัวที่หกเจ็ดสามกับศูนย์สามนั่นน่ะ
อาจารย์
อืม
อาจารย์ครับ
อืม
เฉพาะสามเจ็ดเจ็ดสามกับโมเมนต์หน่อยนะครับนี่ครับเลขปูทั้งนั้นนะครับ เลขที่ปูมาเขียนให้พระอาจารย์อยู่ในกรอบทั้งนั้น นะครับ
เพิ่นก็ยังบอกว่ามันอยู่ในหันหมด คันว่าเพิ่นมันอยู่ในหันก็แสดงว่าสิมีจักตัวมีจะไม่มีสิบัวบนกับล่างแม่นบ่
ครับ
นั่นน่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นทันได้บอกรอหลังวันศีลนี่ล่ะ คันเพิ่นมาบอกว่ามันอยู่ในหันหมดคือมันอยู่ในหัน ตั้งไปจัดโลดจังซี่นะลงทุนได้เลยจังซี่นะ เพราะว่าก็หวยสัญจรก็สิบ่ให้ลงทุนเร็วนะมันอันนั้นมันก็เคยก็เข้าใจตัวเนาะ
ครับ
พอมันสิมาเพิ่นสิมาย้ำๆคือกลางกับท้ายเท่านั้นแม่นบ่ล่ะ
ครับ อ่า พระอาจารย์ครับผม
ว่า
ขอไข่จับก่อนได้ป่ะครับนี่
เอาแล้วสิจับแล้วเนาะ จับไปจับมันก็จับตัว อยากจับก็จับ
เดี๋ยวผมจะจับก่อนได้ครับเด้อ
รอเบิ่งว่าเพิ่นสิมาเขียนให้อีกคือคืองวดมื้อนึงบ่หั่นนะ
พระอาจารย์บ้านจับเนาะ
อืมบ่จับบ่จับ
ผมจับตัวนี้ครับอาจารย์
อืม ตัวมักนี่สิ
ครับตัวมักนี่แหละ ศูนย์เก้ากับหนึ่งเก้านี่แหละ
นะรอรอรักมันศีลนี่แหละ
ที่จริงอ่ะ อันนี้ให้ผมมองเด้อผมว่าเลขแปดเนี่ยอาจจะเป็นตัวหลอกก็ได้ หรือไม่แน่นะครับ <laughs> หรืออาจจะเป็นแปดหนึ่งหนึ่งแปดก็มีโอกาสเป็นไปได้ แต่ว่ามันมันไข่มันกุ้งเด้ถ้าเป็นเลขแปด นะครับถ้าเป็นเลขแปดมันเหมือนไข่มันกุ้ง
นี่สังเกตดีๆ เพิ่นเอาหยังมาให้
ไข่เน่ากับกุ้งเน่า
แล้วในกรอบสี่เหลี่ยมมีหยัง
มีเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง
อันไหนมันคือกันกับที่เพิ่นเอามาให้
กับไม่ทั้งเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เหรอครับ
อืมนั่นน่ะที่มันอยู่นี่แหละ
แล้วก็อีกอันนึงคือหนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าไข่เน่านี่บ่ฮู้ว่าจะเป็นศูนย์เก้าหรือศูนย์หนึ่งนะครับเพราะว่ายังบ่เคย ปูยังบ่เคยเอามาให้จักเทื่อไข่เน่านี่เป็นงวดแรกที่ปูเอาไข่เน่ามาให้ แม่นบ่ครับอาจารย์
แม่น
แต่ว่ากุ้งเน่าปูมาหลายรอบแล้วกุ้งใหญ่ก็เอามาหลายรอบแล้ว นะครับกุ้งใหญ่นี่เป็นเก้าเจ็ดครับกุ้งน้อยกุ้งเน่าเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า นะครับ เอา
คันเพิ่นมาย้ำว่ามันอยู่ในนั้นน่ะกับป้าก็ไปลงทุนโลดจับบ่อีกพระอาจารย์ก็จับกินยากคือกันนั่นน่ะ
ครับ
อะนอกจากเพิ่นสิมาเขียนคือยังงวดบางนึงหั่นน่ะ
ครับ
เพิ่นสิได้บอกเห็นบอกเพิ่นเขียนหกเจ็ดสาม
ครับ
กับศูนย์สามหั่นน่ะ
ครับ
นั่นเพิ่นเขียนเองอะนะ มีสำนั้นน่ะ
นั่นปูเขียนเอง
อืม
ครับผม
ว่าสิเออเมื่อคืนน่ะมาตีสี่มาตีสี่รถว่าซั่นดอกมันคือมักดีเทว่าซั่นดอก
โอ้ยบ่ไหวดอกเด้อครับอาจารย์
แต่มันบรรยากาศมัน คนเป็นไข่ไข่แตกกัน บรรยากาศมันเปลี่ยน มึงรู้สึกแดดแดดแดดเห็นบ่ มึงวาดคืมๆล่มมาสั่นท่านนี่
ครับ
นั่นน่ะ
ผมมีอาการเมื่อวานแล้วเห็นบ่ครับ ตอนที่เขามายามมื้อแลงนะ
อืมอากาศมันเปลี่ยนแปลง
ที่ที่จามปิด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 อยู่นะภูมิแพ้ขึ้นเด้อครับอาจารย์
บ่
ภูมิแพ้
ดีแล้วภูมิแพ้น่ะ
ยัง ยังไม่ถึงขั้นรุนแรงมาก
ก็นั่นน่ะดีแล้วยันภูมิชนะถ้าภูมิชนะมันอันนั้น
อ่าแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ ขึ้นยามใดนี่ เพลียเมื่อยแล้วก็มีแต่อยากนอนภูมิแพ้ขึ้น
แม่น เป็นจังซั่นมันก็เป็นจังซั่นหมดนั่นน่ะคันมันเมื่อยโลดดิ หมดแห้งไปโลดเด้
ครับเหมือนแห้ง
กับหายใจบ่ถนัดโลดก็เปลี่ยนปั๊บอากาศเปลี่ยนปั๊บจังซี่นะ
หันใจบ่หันใจหันใจบ่อิ่มหันใจ
อืมเอาแล้วไป พระอาจารย์สิไปตีกลองแรง พรุ่งนี้วันพระ
อ๋อ สิสิตีแล้วบ่ครับ
อืมมันสิบโมงสิบสี่โมงมันสิเครื่องแล้ว
<laughs> เอาเอาโอเคครับอาจารย์ก็จะรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ล่ะ
อืม มาว่อยว่อยฝอยอยู่นี่บ่นี่
พอมีโชคก็สิได้ไปตัดหญ้าให้กันล่ะครับบัดนี้
อืมนั่นล่ะ ตีกลอง
เอา
อยู่นี่มันตี สี่โมงครึ่งหั่นนะ
ครับ
ได้อีกสิบสองนาที
อืมบ่ตีได้บ่ครับอาจารย์
มันจะเอา
<laughs>
บ่ตีกลองไอ้ตีคนนั่นตัว
เอารบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
เอาสาธุสาธุ